ตื่นตัวตื่นตัวฮันชินตัวขวาด้วยฮันชิน รอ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 เพิ่มเป็นตัดฮันชินอยู่ประมาณตัวเดียว อ่าน อ่าน ต่อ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 
เหมือนจะ
17ไอ้ปูอย่าประมาทตัวไกล อ่านอ่านเล่นก่อนเล่นก่อนเร็ว
รอบแบ่งสายคู่ที่2นะคะ OVERHEAD KICK พบกับ
support support
ลวิน FCB นะคะลวินก็มาในเสื้อส
ฮันชินขีวาฮันชิน
ฟ้ากางเกงดำเอ้ยเสื้อสีน้ำเงินกางเกงดำนะคะ เอ็นดูได้ลองยิงนะคะ ติดผู้รักษาประตู
เปิดหลังเข้าเปิด
เปิดลองยิงแล้วผู้รักษาประตูปัดลูกนี้ออกไปค่ะ
เร็ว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 เปิดมาเร็วไปเร็ว
เอ๊ะมันมาไลฟ์ในไหนเนี่ย ในเฟซพลอยใช่ไหม ในเฟซกาญจนาใช่ไหมคะ โอ้ จะสกอร์เปียนคิกนะ
อยู่บอลฮันชินตัวหลัง เปิดตำแหน่งก่อนเฟรมตำแหน่งก่อน ปู drop ปู drop ลงอีกปู ปูคู่เปิดเฟรม drop ลงอีก
เอ็นดูนะสะกิดลูกนี้ข้ามผู้รักษาประตูเข้าประตูไปนะคะ
โก อยู่ drop หลังเขาเตะยาวฮันชินอ่านด้วย
โอเคคิกขึ้นนำ 1-0เราอยู่สาย C นะคะ
คู่เลยตื่นตัวฮันชิน เดิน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  เดิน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 เปิดรอเปิดรอ อ่านฮันชินปูตัวต่ำปูเฟรม
เอ็นดู ตัดเข้าในแล้วส่งมาแล้วยังไง โดนเตะออกหลังไปนะคะเป็นตั้งเตะ คอร์เนอร์คิก
ตื่นตัวตื่นตัวปูขึ้นหนามนี่ไม่มีใครไม่เป็นไรขึ้นหนาม เออฮันชินประมาทตัวขวา
จิ้มลูกนี้ติด ของเขาออกหลังไปนะเป็นคอร์เนอร์คิกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฮันชินจะประมาทฮันชินขวาขวา
สวัสดี4ท่านค่ะ ดูผ่านช่องทางไหนก บ้างคะเนี่ย ตอนนี้ยังสับสนกับการตั้งค่าไลฟ์อยู่นะ
อันคุณตัวบนเอาเลย อันกินครึ่งหนามไว้ก่อน
มีใครดูผ่านช่อง YouTube กด+1มาให้หน่อยค่ะ ใครดูผ่าน Facebook กด +2
เปมเปอร์ตำแหน่ง เปมเปอร์ตำแหน่ง
มีไหมคะ
เดิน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 นะคุณ ตำแหน่งตำแหน่ง
สวัสดี5ท่านค่ะ เอา ติดอันชิน แล้ว เอาแล้วโดนเลยค่ะ เป็น1-1นะคะ ยังมีเวลานะคะ ครึ่งหนึ่งแข่ง15 นาทีครึ่งเดียวนะคะ ยังมีเวลา ประมาทไม่ได้นะคะ
ตื่นตัวตื่นตัวตื่นตัว
เกมมันค่อนข้างเร็วเลยค่ะ โอ้ คุณแม่+2ดูผ่าน Facebook หนูหรือเปล่า หรือว่า Facebook Page คะแม่
ตำแหน่งตำแหน่ง ดูข้างหลังดิฟู อันชินดูเพื่ออ่าน
มีคุณพ่อก็ดูผ่าน Facebook เหมือนกันนะคะ
มอง
คุณพ่อน้องเพชร
ตัวลึก
เอาแล้วผิดเทิร์นมาลูกนี้สวยอ่ะ เอาอีกทีนึง โอ้โห ใจร้อนไปนิดนึงนะคะ
บอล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 
เฟซหนูอ๋อโอเคค่ะ แสดงว่ามันไปตั้งค่าแล้วมันไปขึ้นผิดที่อะแม่
เตะมุม เปมาเตะเปม
เดี๋ยวต้องตั้งค่าใหม่ค่ะ เป็นลูกเตะมุมนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูเลย
ได้ เฮ้ยเฮ้ย ไอพี่ออกพี่ออกพี่
เลี้ยงออกนอกสนามไปเลยนะคะ เป็นบอลทุ่มของ OS กังฟูทุ่ม ทุ่มยาวมาให้นะคุณจับบอลลูกนี้ โดน ลวินตัดไปได้
ไปตัวบนแล้ว ดู
เป็น
กันดู
บอลทุ่มของโอเอ
แรงแรงแรงเฟรมมองเฟรม
เฟรมส่งให้นะคุณ
นะคุณเข้าหาบอลหน่อยนะคุณ
โดนเตะออกข้างไป
เห็นดู
กำลังจะเปลี่ยนโฟตี้ลงมานะคะ เปลี่ยนแทนเอดู แล้วหลุดลูกนี้ วิกเตอร์เซฟไว้ได้วิกเตอร์ โอ้ เกือบไปนะเกือบไป
ดันเลยดันเลยนะวิกเตอร์ฟูอ่ะ ฟูวิกเตอร์ฟู มองเฟรมเปิดเฟรมเปิด เฟรมเร็วเฟรม โรตี้มีส่วนร่วม
เปอร์ยังกลับมาตัดบอลไว้ได้นะ โอ้ยแล้วยิงอัดลูกนี้มีจุกมีเจ็บกันนิดหน่อยนะ
วิ่งตรงวิ่งตรงวิ่งตรงอย่าฟาวอย่าฟาว
ต่อจากลูกนี้ ต้องรีบเข้าประกบเลยอะถึงแดนอันตรายแล้วเปรมเข้ามาช่วย เปรมเตะติด ทางลวินแล้วออกหลังไปนะเป็นโกคิกนะ
เจ้ามอง
เตะยาวโด่งมา ถึงหน้าประตูของลวินแล้วออกหลังไป
ขยับขยับดันขึ้นมาดูเฟรมดูแล้ว นะคุณให้ปล่อยบอลก่อนนะคุณตามนะคุณ อัน เตะไกล
ยังเป็นบอลของทางลวินนะ ไม่ทันนะแต่ว่าเป็นบอลโกคิกของเรา เตอร์ เตะยาวมา มีข้างหน้ามี น้องโฟตี้ เกี่ยวบอลไว้เกี่ยวไว้ได้แล้วส่งให้นะคุณโอ้ยิงติดผู้รักษาประตู ต้องเตะทิ้งออกมาก่อนนะ แล้วนะคุณไปตามไว้ได้แล้วยองยิงอีกทีนึงติด เฟซบุ๊ก ติดเฟซบุ๊กไม่ใช่ ลิ้นพันกันนิดนึงนะคะ ตื่นเช้าค่ะ เปรมพยายามบังบอลโดนตัดไป อันชินแบลคืนมาได้ อันชินส่งให้เปรม
เร็วเร็วเร็วแข็งแรงฟูขึ้นบนขึ้นบน
สู้ๆครับขอบคุณครับพี่เจฟ คูเปอร์ เตะ
เอาใหม่
อัดอีกทีนึงแล้วก็ออกข้างไป
ช่วยกันเอาใหม่
เป็นบอลทุ่มของทางลวิน
เพิ่มข้างหลังกูอ่านอันชินอ่าน
ปูเตะยกข้ามมายังคุกคิกกันอยู่ตรงกลางอะ เข้าในแดนอันตรายโอ้
หลบบอล
วิกเตอร์เฟียงไปไกลแล้วไม่ถึงอะ
เปิดเฟรมดูบอลสองมาเร็วเปิดเฟรม
เปอร์ไปเกี่ยวเอากลับมาได้เปอร์ คูเปอร์ส่งให้นะคุณทางขวา นะคุณจ้องมองแล้วพยายามเอาบอลไปด้วยตัวเองแล้วยิงเข้าไป
คู่ต่อไปสนามที่ 1 นะครับ แจ็คคอมแอนเพ
ผู้รักษาประตูต้องเซฟก่อนนะ
พบกับโรงเรียนสามโคกนะครับ ในสนามที่ 1 ครับ และในสนามที่ 5 นะครับ
ยืดกู
VC ฟุตบอลอะคาเดมี่ทีม B ครับพบกับลาดหลุมแก้ว
เฟรมยืดเฟรม
FC ครับ
โบตี้
เปลี่ยนโฟตี้ออกเปลี่ยนเอาเอ็นดูเข้าไป สวัสดีค่ะพี่พลอยชัยอยู่ค่ะขอบคุณค่ะเด็กหญิงชุติมนต์บุญรอดยังเป็นเด็กหญิงอยู่ใช่ไหมคะ คิดถึงนะคะสเกล
ขยับไปเร็ว เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย
เปิดตัดบอลได้เทิร์นให้นะคุณนะคุณนะคุณโอ้โห จะแหวก3เลยลูกนี้
มันติดคู่ อันชินดูตัวหลังอันชิน
ยังไงเอ่ยออกบอลออกข้างไปก่อนนะ
จังฟู
กังฟูเปลี่ยนเอาริวลงไปนะคะ อาริว
ข้างบนเฟรม
ลงมาแล้วนะคะอาริว
อ่านอันชิน ต่อให้ได้อันชินดูตัวบน
อันชินเปอร์
ไม่เป็นไร
อันชินยังเอาตัวรอดได้นะคะส่งให้เอ็นดูเล่นกับคูเปอร์
เปิดแข็งแรงเปิดอย่าเสียบอล
เล่นต่อ
เดินอันชินเดินเอ็นดู ไม่เป็นไรข้างหลังอันชินสดอันชินตำแหน่งข้างในเปิดตัวคู่ เฮ้ยเฟรมมิดฟิลด์
ตัดบอลได้แล้ว
ขยับ เดินนะคุณ
เอ็นดู
ไป
เฮ้ยโอ้ยเอาไม่เห็นเลยอ่ะ บังหมดเลยโค้ชเคิร์ด นักเตะบังหมด
พวกพี่ผมโดนเจาะยางอ่ะ
เอาเหรอ ข้างที่เจ็บปะข้างซ้ายปะ
ข้างซ้าย
อ๋อ
เดินอย่าประมาท
ยังมีเวลานะคะ
ตัวเร็ว
ตอนนี้นำ 2-1
ผมอุตส่าห์ไม่ห่วง
อ่าน
ห้ามประมาทโดยเด็ดขาด เทิร์นมา
เฟรมเป็นแกนไหมเฟรม
โอ้ ไปอีกแล้วแล้วลองยิงเข้ามือผู้รักษาประตูน้องทิกเกอร์นะผู้รักษาประตูของลวิน
เป็นแกนไว้เฟรมเป็นแกนไว้ทันอ่านอย่าห้วยนะทัน ดีต่อ เฟรมเป็นแกนไว้เฟรม
เปอร์แข็งแรงมาก แล้วเข้าลูกนี้ระวังเข้าลูกนี้ระวัง
ตรงไอ้ริวดูคู่เฟรมดูคู่
มาแล้ว ลวินดีมากริว
ริวต่อริว
อาริวดีมากอาริว
มองมองมอง แทงริว
เอา อู้ระวัง
ตี
ทันทันทัน
ระวัง
ทัน
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว2 นาทีเร็ว
ทันทัน
2 นาทีฮัน เดินเดินนะคุณ
ดีมาก โอ้ เกี่ยวกันล้มหัวทิ่มหัวตำ
ขยับขยับขยับ
อันชิ้นข้างหลังลูก
ปัน ปันมาเร็ว เอช้าช้า เฟรม เฟรม เล่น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 เดี๋ยวเล่นหลังใจเย็น ยืดมองมองมอง
เปอร์ส่งให้เอ็นดูเห็นไหม ต้องยกไลฟ์ขึ้นมา
เฟรม ฮันเซนเตอร์
ปั
ปันแบ็คขวาแล้วคุณ
น
กลางกับคูเปอร์ รอเลี้ยวเดินตามไปเลย
ขออนุญาต ขึ้นที่สูงจะได้มองเห็น สูงพอไหม สูงพอไหมเออ
ต้นต่อยาวะ
นะคุณมิดฟิลด์นะคุณเปอร์แล้วเปอร์ เปอร์แล้วเปอร์ เปอร์เป็นแกนไหมเปอร์1 1 1 1เดียวนาทีเดียวชิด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  ดีปันดี
สอง
เล่นแค่3ตัวปักหลักไว้ปัน
เอ็นดูส่งให้กับ
เปอร์ปักหลักไว้
เอ้ยไม่ใช่นะคุณส่งให้เอ็นดูนะคุณหลบมุมอยู่ตรงนั้นค่ะเอ้ยไม่ใช่เอ็นดูโอ้ย สับสน <laughs> สับสน
นะคุณซุ่มเลยนะคุณ โอเคโอเคเปอร์
เหลือเวลาอีกประมาณ1 นาทีนะอ่ะ เหมือน scoreboard จะขึ้นเสียงสัญญาณว่าหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวรอกรรมการเป่าแล้วกันค่ะ ลูกนี้อย่าเสียแล้วกันโอเคเปอร์เล่นเปอร์ส่งให้นะคุณนะคุณ
อย่าเสียบอลต่อนะคุณต่อ
นะคุณ นะคุณ
นะคุณต่อนะคุณ ปันดูตัวหลังปันอย่าประมาท
พยายามจะมาทำเกมกันขึ้นมานะ
วิกเตอร์อ่านคิดอย่าประมาทปันเตะ
อาชิน
เยอะแต่ขึ้น
ข้างบน
ปันโอเค
ไปขอบคุณโค้ชไปเร็วไปขอบคุณโค้ชไปเร็ว
เราเก็บคะแนนมาได้นะในรอบนี้
เตอร์ไปขอบคุณโค้ช
3 คะแนนนะคะเอาชนะ
เดินไปเร็ว
ทีมราวิน A เอ้ยราวิน B ไปได้2-1นะคะ ขออนุญาตจบไลฟ์นะคะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ